ครับ วันนี้ก็เอาหลวงปู่บุญมานะครับ เนื้อทองนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เจ้าสัวครับสวยๆเลยครับนี่ครับเลี่ยมกรอบทองกนก เลี่ยมกรอบทองไมคอนนะครับ ครับ กรอบทองลงยาไมคอนนะครับ ไม่ลอกครับ หลวงปู่บุญเจ้าสัวนะครับ วัดกลางบางแก้ว ขายอยู่ที่พันห้านะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวยๆเลยครับ พร้อมกรอบครับ ขึ้นคอได้เลยครับ นี่แฝงกับสร้อยทองก็ได้ครับ สวยๆครับ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอานะครับ นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ